นะคะ วิชาสมุนไพรพอกเข่าพอกตานะคะ เราจะกลับมาพบกับพทวบุญพทว นพพรนะคะ แล้วก็พทวบุญช่วยนะคะ เราจะมาเรียนรู้การทำสมุนไพรพอกเข่าแล้วก็พอกตานะคะ ตอนนี้วิทยากร2คนของเราพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับวิทยากรด้วยค่ะ
กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม หมอนพพรแพทย์แผนไทยนะครับวันนี้ สมุนไพรในเมือง มีหมอบุญช่วยนะครับ นะครับ แล้วก็ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเรามีเวลา1 ชั่วโมงนะครับ การพอกตาด้วยสมุนไพร ประโยชน์ของการ อ๋อได้ test test 1 2 3นะครับประโยชน์ของการพอกตานะครับเพื่อลดอาการปวดตานะครับลดความดันลูกในตานะครับซึ่งได้อธิบายไปใน คาบแรกนะครับส่วนคนที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะขอเสริมนิดนึงนะครับลดอาการปวดกระบอกตานะครับลดอาการเมื่อยในดวงตานะครับบรรเทาอาการตาฝ้าฟางบรรเทาอาการปวดศีรษะไมเกรนนะครับ เราจะใช้สมุนไพรนะครับที่มีฤทธิ์เย็นนะครับ เพื่อช่วยดูดความร้อนออกจากดวงตานะครับ ในสูตรของเรานะครับในวันนี้เราจะใช้บอระเพ็ดนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับฟ้าทลายโจร1ช้อนโต๊ะใบบัวบก1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ไข่ขาว1ฟองนะครับ วิธีการทำเนี่ยเราทำ1ครั้งนะครับต่อตาเนี่ย2ข้างนะครับ วิธีทำนะครับและวิธีพอกนะครับขอเรียนเชิญแพทย์ผู้ช่วยนะครับ เราจะผสมตัวยานะครับ จะมีใบบัวบกนะครับบอระเพ็ดนะครับแล้วก็ฟ้าทลายโจรนะครับผสม3ส่วนนี้เข้าด้วยกันนะครับแล้วเทไข่ขาวลงไปนะครับคนให้เข้ากันนะครับอย่าให้ข้นหรือว่าเหลวจนเกินไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเวลาที่เราจะพอกนะครับผมขออนุญาต พูดไปนะครับระหว่างที่แพทย์ผู้ช่วยทำการสาธิตนะครับ ให้ผู้รับบริการนะครับหลับตาลงนำผ้าก๊อซนะครับมาลองที่ตาชั้นหนึ่งนะครับหลังจากนั้นนำสำลีนะครับชุบตัวยาที่เราได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมาโปะที่สำลีแล้วนำมาพอกที่บริเวณดวงตาทั้งสองข้างนะครับหลังจากนั้นเราจะใช้ผ้าก๊อซนะครับปิดทับดวงตาอีกชั้นหนึ่งนะครับ สรรพคุณนะครับสมุนไพรแต่ละชนิดนะครับใบบัวบกนะครับลดขมเย็นนะครับช่วยบำรุงสายตาและฟื้นฟูรอบดวงตานะครับ ใบบัวบกลดขมนะครับจะให้ฤทธิ์เย็นนะครับสามารถดูดความร้อนออกจากดวงตาได้ครับ และใบบัวบกยังมีวิตามินนะครับช่วยฟื้นฟูนะครับวิตามิน A ช่วยฟื้นฟูรอบๆดวงตาครับ สมุนไพรตัวถัดมาจะเป็นบอระเพ็ดนะครับลดขมเย็นเช่นกันนะครับช่วยทำให้เนื้อเยื่อในร่างกายเย็นลงนะครับลดอาการอักเสบ ฟ้าทลายโจรนะครับจะเป็นลดขมนะครับช่วยทำให้ผิวหนังเย็นและลดอาการอักเสบนะครับ ถ้าเราไม่มีสมุนไพร3ตัวนี้นะครับเราสามารถใช้สมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นนะครับตัวอื่นแทนได้นะครับอย่างเช่นผักบุ้งนะครับ ผักที่ขึ้นชายน้ำเนี่ยนะครับเขาจะให้ฤทธิ์ในทางเย็นนะครับเราสามารถเอาตัวนั้นน่ะมาทำเป็นสมุนไพรพอกตาได้นะครับ ไข่ขาวนะครับเป็นตัวทำละลายและสมานผิวนะครับบรรเทาอาการดวงตาอักเสบนะครับไข่ขาว รสจะจืดเย็นนะครับ อุปกรณ์การพอกตาก็จะมีนะครับ มีสำลีนะครับแล้วก็ผ้าก๊อซนะครับแล้วก็ถุงมือนะครับที่จะใช้ในการพอกแล้วก็ตัวยา ทีนี้ข้อห้ามข้อควรระวังนะครับอย่าให้ผงยานะครับสัมผัสกับดวงตาโดยตรงนะครับเวลาก่อนจะพอกเนี่ยต้องให้ผู้รับบริการเนี่ยหลับตาลงนะครับแล้วเรานำสมุนไพรมาพอกนะครับไม่ควรพอกตาในขณะที่มีไข้สูงนะครับ ควรจะรักษาไข้ให้หายก่อนนะครับแล้วค่อยพอกตา คำแนะนำนะครับ ทานอาหารที่มีวิตามิน A นะครับตับไข่แดงหรือว่าผักบุ้งก็ได้นะครับมะละกอมะม่วงสุกก็ได้ครับ แพทย์ผู้ช่วยพร้อมไหมครับขอพี่อาสาสมัครนะครับ มา รับการพอกตานะครับ ครับ เรียนเชิญเลยครับ เดี๋ยวอันนี้เราจะพอกให้ดูก่อนรอบหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะให้ท่านที่สนใจนะครับเราจะมีสมุนไพรอยู่ทางด้านนี้นะครับให้ทุกคนมาลองพอกกันเลยนะครับ ครับ ให้ผู้รับบริการนั่งลงนะครับผ่อนคลายสบายๆนะครับ เราจะใช้ผ้าก๊อซนะครับ ปิดทับบริเวณดวงตานะครับในชั้นที่1นะครับให้คนไข้หลับตาลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะเรียบร้อยแล้วนะครับ นำมาพอกนะครับ พอกแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับคุณพี่ อ๋อยังไม่พอกก็เดี๋ยวผมขอกลับไปที่สูตรนะครับเผื่อว่าทุกท่านอาจจะไม่ทันนะครับอันนี้จดไปได้เลยนะครับมีบอระเพ็ดนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับฟ้าทลายโจรนะครับ1ช้อนโต๊ะ ใบบัวบกนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ไข่ขาว1ฟองนะครับ สมุนไพรทั้ง4ขาวเยอะเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวยานั้นเหลวนะครับเหลวเกินไปก็จะไม่ดีแพทย์ผู้ช่วยได้นำสมุนไพรมาแล้วนะครับ ให้คนไข้หลับตานะครับจากนั้นค่อยๆวางนะครับสมุนไพรลงไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ครับ เย็นใช่ไหมฮะนี่แหละครับเราจะใช้ความเย็นของสมุนไพรนะครับ แล้วก็ไข่ขาวเนี่ยนะครับดูดความร้อนนะครับออกจากดวงตานะครับ เราจะ นำผ้าก๊อซนะครับมาปิดทับอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เรียบร้อยสวยงามนะครับ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเสร็จ สิ้นการพอกตานะครับอันนี้ทิ้งไว้ 5-10 นาทีก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นรอบสาธิตเดี๋ยวขออนุญาตนำสมุนไพรออกเลยนะครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่อันนี้แค่1 นาทีเองนะลองลืมตาเลยครับ โอ้เย็นสบาย <laughs> โอเคไหมครับเดี๋ยว รอบสาธิตนี่ให้ทุกคน ทำจริงเลยนะครับรอบเวิร์กช็อปนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะครับเป็นการพอกเข่านะครับ ครับสาธิตสมุนไพรสาธิตการพอกเข่าด้วยสมุนไพรนะครับ ประโยชน์นะครับก็ช่วยให้เลือดลมนะครับในข้อเข่าไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นนะครับลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อนะครับลดอาการบวมแดงร้อนนะครับบริเวณข้อเข่า สูตรนะครับสมุนไพรพอกเข่านะครับที่เราใช้มาแต่โบราณแล้วได้ผลดีเยี่ยมนะครับประกอบไปด้วยไพลนะครับ เราใช้ไพลเนี่ย50 กรัมนะครับ มีไพลนะครับมีผักเสี้ยนผีนะครับ50 กรัมนะครับมีการบูน50 กรัมนะครับแล้วก็เหล้าขาว70 มิลลิลิตรนะครับเราจะใช้สมุนไพร4ตัวนี้นะครับ ทำการพอกเข่านะครับ วิธีการทำและวิธีการพอกนะครับขอเรียนเชิญแพทย์ผู้ช่วยนะครับ ทำการผสมตัวยานะครับเราจะผสมตัวยาไพลนะครับ50 กรัมนะครับผักเสี้ยนผี50 กรัมแล้วก็การบูน5 กรัมนะครับคนให้เข้ากันนะครับจากนั้นเติมเหล้าขาวเข้าไปนะครับ ค่อยๆเทนะครับเหล้าขาว อย่าให้มันข้นจนเกินไปหรือว่าหนืดจนเกินไปนะครับ ระหว่างที่รอนะครับผมขออนุญาตพูดสรรพคุณของตัวยานะครับไพลเนี่ยนะครับลดฝาดขื่นเอียนนะครับ ทำให้ลมในกล้ามเนื้อเคลื่อนที่นะครับ ในทางแพทย์แผนไทยเนี่ยอาการปวดเนื้อนะครับมันไม่ไหลเวียนนะครับเราจะทำวิธีใดให้ลมมันไหลเวียนนะครับ เราทำได้โดยการใช้สมุนไพรที่ชื่อว่าไพลนะครับไพลนี่จะขับลมในกล้ามเนื้อให้มันเคลื่อนที่นะครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็นผักเสี้ยนผีนะครับรสขมร้อนนะครับตัวนี้จะแก้ลมในข้อกระดูกนะครับเราสามารถที่จะไล่ลมในข้อกระดูกให้มันเคลื่อนที่ได้ด้วยสมุนไพรที่ชื่อว่าผักเสี้ยนผีนะครับดอกเขาจะสีเหลืองนะครับเกิดฤดูฝนนะครับ ฤดูนี้เป็นฤดูร้อนนี่ผักเสี้ยนผีจะยังไม่ค่อยเกิดนะครับ หาได้ตามทั่วๆไปนะครับตามขึ้นเป็นวัชพืชทั่วๆไปครับถ้าเราดูเป็นเนี่ยตัวนี้มีประโยชน์มากนะครับ สมุนไพรตัวที่3นะครับเป็นการบูนนะครับลดร้อนนะครับตัวนี้จะช่วยเสริมฤทธิ์ของไพลแล้วก็ผักเสี้ยนผีนะครับทำให้ลมเนี่ยมันเคลื่อนที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวที่4นะครับจะเป็นเหล้านะครับช่วยให้สมุนไพรเนี่ยซึมลงไปในเนื้อ ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ข้อห้ามข้อควรระวังนะครับ ห้ามพอกบริเวณที่เป็นแผลนะครับแผลติดเชื้อหรือว่าผิวหนังเปิดนะครับ แผลเรื้อรังเนี่ยห้ามพอกนะครับเพราะว่าตัวยาเหล้าขาวเนี่ย ขออนุญาต เชิญ พี่ที่จะพอกเข่ามานั่งด้านหน้าเลยครับ อันนี้จะเป็นรอบสาธิตก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจบจากตรงนี้แล้วเนี่ยท่านที่สนใจพอกเข่าพอกตาก็เดี๋ยวมารับสมุนไพรนะครับโดยการกำกับดูแลของทีมแพทย์นะครับ ครับสามารถทำได้เลยนะครับ ขณะนี้แพทย์ผู้ช่วยได้ผสมสมุนไพรพอกเข่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นำตัวยานะครับ แปะลงบนสำลีนะครับหลังจากนั้นนำมาพอกนะครับบริเวณที่มีอาการปวดนะครับ ซึ่งยาสมุนไพรตัวนี้นะครับสูตรสมุนไพรตัวนี้ใช้แล้วได้ผลดีนะครับ เวลาพอกอาจจะมี อาการรู้สึกยิบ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 นะครับนั่นหมายถึงว่าตัวยาได้ซึมนะครับซึมลงไปที่บริเวณผิวหนังนะครับและกล้ามเนื้อนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราอาจจะใช้ ผ้าก๊อซนะครับปิดทับอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อความ เรียบร้อยสวยงามนะครับเราจะทิ้ง ยานี้นะครับไว้บริเวณที่พอกเนี่ย15 ถึง 20 นาทีนะครับ ขณะนี้แพทย์ผู้ช่วยกำลังพัน ข้อเข่าอยู่นะครับ ที่เราพันตรงนี้ก็เพื่อว่าจะให้คนไข้สามารถขยับเข่าได้โดยที่ตัวยาไม่หล่นนะครับ ทีนี้มาดูสูตรนะครับขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับระหว่างที่แพทย์สาธิตกำลังทำอยู่นะครับ สูตรประกอบด้วยไผ่นะครับ50 กรัมนะครับผักเสี้ยนผี50 กรัมการบูน5 กรัม เหล้าขาว70 มิลลิลิตรสูตรนี้นะครับทำ1ครั้งต่อเข่า1ข้างนะครับแต่ถ้าเข่าของพี่ๆท่านใดใหญ่นะครับ เข่าใหญ่เนี่ยอาจจะเพิ่มปริมาณของสมุนไพรเข้าไปก็ได้นะครับอย่างเช่นไผ่ก็เป็น100 กรัมนะครับผักเส้นผีเป็น100 กรัมนะครับการบูนเป็น10 กรัมแล้วก็เหล้าขาวเป็น140 มิลลิลิตรนะครับเพิ่มตามอัตราส่วนตรงนี้นะครับ พี่ที่พอกแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ เย็นสบายมันรู้สึกยิบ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 อะไรไหมฮะ ไม่ใช่ไหมครับ โอเคครับบางท่านอาจจะรู้สึกยิบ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 นะครับเป็นการออกฤทธิ์ของสมุนไพรนะครับ อันนี้เราจะพอกไว้ นะครับประมาณ 15-20 นาทีนะครับอันนี้สามารถเดินได้เลยนะครับอันนี้พอกทิ้งไว้เลยนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเวิร์กช็อปกันนะครับเดี๋ยวขอเช็คเลยว่าท่านใดที่อยากจะพอกตาบ้างนะครับ โอ้ พอกได้หนึ่งคนต่อหนึ่งอย่างนะครับ อาจจะเลือกตาแล้วก็ ตาแล้วก็ คนที่เลือกตาก็คือตาคนที่เลือกเข่าก็เข่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรามีเวลาเหลือนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะมาทำกันอีกก็ได้นะครับเรามีมาเยอะเลยนะครับอันนี้ไม่จำกัดนะครับทำกันได้เต็มที่ครับ จะเริ่มพอก ตาหรือพอกเข่าก่อนดีครับครับพี่ครับ ครับ เดี๋ยวกลับไปนั่งนะครับ ครับครับโอเคครับ เดี๋ยว ในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะขอคืนเวลาให้พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับเดี๋ยว หลังจากนี้เราจะมาพอกกันนะครับหลังจากนี้คืนเวลาให้ทางมันมี ดูออนไลน์ด้วยนะครับออนไลน์เขาจะไม่ได้พอกนะครับแต่ว่าเราจะคืนเวลาให้พิพิธภัณฑ์แล้วเราเนี่ยที่อยู่ในนี้ทำกันได้เต็มที่เลยครับวันนี้ขนมาเป็นรถ10 ล้อเลยนะครับ <laughs> สำหรับผมหมอนพพรแพทย์แผนไทย และหมอบุญช่วยแพทย์แผนไทยรวมทั้งปาดคลอง5ลุงเล็กนะครับ ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับและกราบขอบพระคุณพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติและพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านมาณโอกาสนี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ
ค่ะขอขอบคุณนะคะพทวนพพรนะคะ
ครับ
แล้วก็พทว บุญช่วยนะคะ ที่วันนี้มาสาธิตนะคะ วิธีการพอกเขาพอกตาแล้วก็สมุนไพรนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ขออนุญาตปิดห้องอบรมก่อนนะคะสำหรับผู้ชมทางไลฟ์สดนะคะ แต่สำหรับผู้ชมที่อยู่ ในห้องอบรมนะคะ เราสามารถทำสมุนไพรพอกเขาพอกตาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพทวบุญช่วยนะคะ จะเป็นคนสาธิตนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตปิดห้องอบรมก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ